กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบอร์ถูกฐานเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิลงวัด ขอบใจเสี่ยวหลายๆเด้อที่ผากสินมาให้เสี่ยวหนุ่ง อันนี้คือสินเสี่ยวผากมาให้หนุ่งพี่น้องเลย ขอบใจหลายๆ เสี่ยวผากสินมาให้หนุ่งสองพื้นพี่น้องเอ้ย ผู้แหละเสี่ยวทั้งบ้านละหาน้ำผู้แหละ แต่ขอบใจเสี่ยวหลายๆเด้อเต็งหนุ่งลงวัดเลยเด้อเฮ้ย <laughs> คันเสี่ยวเบิ่งคลิปกะ แต่สิภูมิใจเนาะผลผากมาให้หนุ่ง เห็นเสี่ยวหนุ่งหายเลย ตอนนี้กำลังย่างลงไปลงไปแดดกำลังส่องตาจังน้อย อยากเคี้ยวไปได้ลงวัดบ่ เออ เสียงไผ่เห่างองงๆเนี่ยสาวแม่มึงไปซ้าย เออ สินกับเสือสีเดียวกันเลยปะลุง เขาคิดว่าเขานำหลังเนาะยังมีคนอยู่ เมื่อนี้ลงมาทำบุญกับปะลุงเลย โอ้ย บ่อยากสิเล่าเลย แม่น้องแก้มบุ๋มนั่น เมื่อเช้านี่ตื่นเช้ามาปะลุง จักสีดวงซวยหรือดวงร้ายเนาะ แมว ตะกี้นะมาอันมานะเคยมาอยู่เฮือนเฮา ผัดพอตอนนี้ผัดแมวมาอยู่น้ำเฮาอีกเลยแมว แมวมาอยู่เฮือนน้ำพี่น้องจะบ่ฮู้ว่าแมวไผ แต่ว่ามาแต่โดนเลยแหละมาแต่โดนแล้วก็ มาให้แม่น้องแก้มบุ๋มเมียนขี่เมียนเหี่ยว มาหาจะบ่ฮู้ว่ามันกินหยังเมื่อคืนนี่ อันเยืองวะ เล่าแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุง แมวมาอยู่นำทำสิเป็นอะไร ตอนนี้ก็ฮอดวัดแล้วปะลุง คนคือบ่หลายปานใด นี่ฮอดวัดแล้วนี่ ตอนนี้ก็ฮอดวัดแล้วพี่น้อง เครื่องใส่บาตร
เหยียบลูกคุณ เห็นละห่วงนี่สองห่วงนี่มันท่วมนะ เหยียบกว่าตัวตาย มันลอยลงไป ทิมก็แม่นอยู่ดอก
คนก็บ่หลายปานใดเนาะ
ลูกเต้าเขาก็เลือกไปเถียงว่าบางคนไปเลี้ยงงัว พ่อก็ลงไปย้ายส่งอยู่
คนเริ่มลายมาแล้วพี่น้อง
ตอนตอนเถียงมันบ่ทันมา
อืม
เลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวขึ้นลำเฮ็ดพรยากจะมีนี่ไงน้ำเอาไปเบิดแล้ว
น้ำท่วมกูเลยติ น้ำท่วมกูเลยติ
อืม เจ้าน่ะอยู่เฮือนบ่เจ้า
อืม
บ่ได้ออกหน้าออกหยัง
เลี้ยงงัวไม่เอา
เป็นอะไร บ่ได้ออกไปไกลเพิ่นเลย
ไปอยู่งูเขาจะไป
อืม เพิ่นบ่ได้เข้า
ซุ่มเขา
บ่ได้เข้ามาบ่
อยู่ในเฮือนเลยลูก
อืม
ไปผัดมาจุดเตาอัน
ตอนนี้กำลังสิเริ่มใส่บาตรพี่น้อง กำลังเริ่มตอนนี้เนาะ คนกับบ่หลายปานใดปะลุง ประมาณสาวปลายกว่าคนนี่แหละเนาะวันศีลใหญ่
สบายสบายใจ
สานังพุทโธภะคะวติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันเทติโกมะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนาหิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญโญเมโตสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโน
อืม
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
แม่น้องแก้มบุ๋มถ้าอาศัยน้ำลังหมู่พี่น้อง
ญาติทังยตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาบุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆมาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตัง
จับดีๆป้าแล้วได้นี่
โลกาสาติวะหุงสหสมปินิมิตสาหุทันตังกาลิเมขลัง
ไปได้ข่อยใส่ช่องก๊กเดียวก็พอ
ปฏิตโกยันเสนมาลังทานาภิธรรมาวิธินาสิตวา
ช่องก๊กเดียวเฮ้ยมาครบ เธอจะไปหมดนั่น ครบเจ็บแพ้ได้หมดดินต้นน้อย
มุนินโทตันเตสสะภวันตุเตชยมังคลานิ
ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องรอแต่
ก็ยัง
หยาดน้ำ
คือบ่ขาดให้ได้เลยที่มันขาด มันมันขาดปีกมันน่ะเด้น้ำเข้าน้ำเข้า บัดน้ำโยกมันมันบ่เข้าซ้ำ ยามยามผู้ดีไว้ก็ผู้เดียว
น้ำกบเลยเคนปลาเขา
บ่ยัง
อ่ะ
<laughs> จะว่าวโลด <laughs>
อืม
จับดีๆป้าแล้วได้นี่
นี่กำลังใส่บาตรแล้วพี่น้องกำลังย่าง ย่างขึ้นแต่วัด แดดก็เริ่มส่องแล้ว
ต่อมาโคงกันในวันนี้เด้อ เจอมาเริ่มคือวัดเนาะอำนาจการปกครองเนาะ เรื่องป้องกันเนาะอาสุดการหนึ่งเพื่อนี้เนาะอาฝากกันไป ที่ยกนาเนาะไหลบ้านมาผ่านอ่า
กำลังย่างเมื่อปะลุง
เขาเป็นน้ำเนาะเขาทุบเขา เขาเป็นน้ำก็ลงมา จ้าเป็นประเทศเนาะ บ้านนั่นนี่เป็นนั่น บ้านนี้นี่เป็นนี่เนาะเป็นประเทศเนาะ อ่า ไปทานทางแห่งในวันเนาะ ใจเป็นประเทศเนาะ แค่ต้น
อันนี้สิเป็นหมู่บ้านนี่สิเป็นโรงเรียนป่ะลุง
ปัจจัยข้อ อ๋อ ตัวข้าวจะลืมเลย
นี่ได้ลงมาใส่บาตร
เมื่อมาทาน
อาบน้ำ หมู่บ้านจ้า สิเปื้อนแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกตกอะไรเราเมื่อนี้หักเห็นแสงแดดเนาะ ก็เห็นแสงแดดแจ้งออกมา เอาละเด้อป้าลุงคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปป้าลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี